สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่เกม Destiny ก็กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งในคลิปนี้เราก็จะมาเปิดตัวละครกันต่อนะครับผมนั่นก็คือตัวละครของดาเตะมาซามูเนะนะครับ ซึ่งผมต้องการเธอ 2 ดาวให้ได้เลยนะครับผม ซึ่งถ้าเราเปิดอีก 50 โลหลังจากนี้เนี่ย เราจะได้เธอมานะครับผมการันตี 1 ตัวนั่นเอง ถ้าผมสมมตินะภายใน5 MULTI เนี่ยผมเปิดได้เธออีก 1 ตัวนี่คือ 2 ดาวนะ ผมบอกเลยว่า 2 ดาวแล้วมันจะเก่งโคตรๆเลยนะครับผมกับดาเตะมาซามูเนะเนาะ ถ้าทำ2ดาวได้เนี่ยคือ skill แรกของเธอจะแบบ ทำความเสียหายจาก 400% เป็น 1 600%และฟื้นฟู HP เป็นจาก 50 เป็น 100 อ่ะมันจะแรงมากๆเลยนะครับผมซึ่งแม่งจะโคตรโกงใน PVP ด้วยนะฮะ อ่ะมา ก็นั่งฟาร์มเพชรจนทันนะคิดดูแล้วกันเกือบไม่ทันเหมือนกันนะนั่งฟาร์มเพชรอ่ะก็เสียวๆอยู่นะครับว่าจะทันไม่ทันสุดท้ายก็ทันนะฮะ อ่ะมาเปิดอย่างอื่นก่อนแล้วกันอ่ะเปิดนี่ก่อน เอาออฟเหลืองมาดิออฟเหลืองอ่ะ เออนั่นแหละโอ้โหสวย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 ได้เยอะอยู่ โอ้โห ออฟเหลืองออฟม่วงก็ได้เอามาเอาม่วงมาก็ได้นะ โอ้โหไม่ได้เลย โอเคมีอะไรให้เปิดอีกไหมตัวละครธาตุลมเหรอ ไม่ดีกว่า แต้มเฟนยังไม่พอ มาเปิดตู้ธรรมดานะครับผมต้องการแอลิสกับอิซุโนะโอกุมิเนาะเพราะว่าจะทำ6ดาวของทั้งสองตัวละครนี้นะครับผมมา เอาทองแต่ไม่ใช่หน้าตู้ไม่ใช่ตัวละครที่ผมเลือกด้วยตัวอะไรวะ โอ้ยได้อยู่ ไมเคิลแอนเจโลป่ะใช่ไหมตัวนี้เปล่าวะ เอ้ยมิเกลแอนเจโลเออจำเกือบจำชื่อผิดเลย อ่ะ โอ้โห ขอเหอะแอลิสอะกับอิซุโนะเนี่ยแม่งจริงๆ จะทำ6ดาวเฮ้ยฮัลโหล โอ้โหทองไม่ออก ทองไม่ออกเลยฮัลโหล What จะมาเกลือก็มาเกลือตู้ปกติอย่างนี้เนี่ยนะโอ้โห แอลิสนะครับผม6ดาวยังเอ่ย เรียบร้อยนะฮะ
この時の鎧が今こそホワイト。
สวย ไปอัพเลย
あなた、なかなかやるじゃない。
มีของอัพเหลือเฟืออัพไปเถอะแม่งไม่เปลืองเลยสักนิด โอ้
あなた、
แหลก
なかなかやるじゃ。あなた、なかなかやるじゃない。
อ่ะ ก็เหลืออิซุโนะเนาะอิซุโนะขาดอีกกี่ตัววะ2ตัวปะ
もしリーダーが
ใช่นะครับอิซุโนะขาดอีก2ตัวแต่เดี๋ยวก็ได้
私の
มาเปิดทั้งหมดเลยแล้วกัน โอ้โหไม่ออกอีก โอเคไม่เป็นไรนะฮะ มา main core ของเรานะครับผมกับดาเตะมาซามูเนะนะครับ ก็เหมือนเดิมอัตรา rate อยู่ที่ 1.5% ใน5 multi นี้จะขอสักตัวได้ไหมแม่งไม่อยากเกลือแล้วนะเอาจริงแม่ง คือแบบจะได้ไม่ได้แม่งลุ้นเหลือเกินนะฮะตัวนี้แม่งได้ยากมากๆเลยนะครับผม ก็ภาวนาแล้วกันว่าออกให้หน่อยแล้วกันนะ มา multi แรกนะครับผม โอ้โห โอ้โห เมื่อกี้คืออะไรเงิน6อันแล้วก็ของเกลือๆอย่างของอาวุธอีกประมาณ5อันฮะ โอ้โห multi แรกมากูว่าจัดเกลือไปแล้ว1ดอกนะฮะพระเจ้า จะได้2ดาวไหมเนี่ยฮัลโหล เอามากันต่อนะครับผม โอ้โห ของตีอาวุธอีกแล้วแล้วก็ของเกลือๆทั้งนั้นเลย 1.5% มึงมีจริงไหมเนี่ยฮัลโหลแม่งเอ้ย โคตรเศร้าอ่ะตู้แสงมืดแม่งออกอย่างยากเลยนะครับผม มา multi ที่3นะเฮ้ย โอ้โหไม่ออกไม่ออกเลยนะพระเจ้า ความเกลือนี่มันอะไรกันเกลือมากๆเลยนะเนี่ย เหลือ2 multi สุดท้าย2ดาวจะได้ไหมหรือไม่ได้มาดูกันดีกว่านะครับผม มา ไปเสียเพชรแล้วเอาให้ได้นะเอาจริงๆกับ2ดาวอยากได้มากเลย โอ้แม่งไม่มีทางอะไรอย่างเงี้ย แม่งไม่มีทางอะไรรอ rerun แน่ๆผมอะแม่งรอตัวนี้ rerun มาแล้วก็มาเปิดอีกทีนึง ถ้า multi ต่อไปไม่ออกคือ2ดาวแม่งไม่มานะ2ดาวคือไม่มานะภาพแม่งหายไปแล้วนะตอนเนี้ย เอามา multi สุดท้ายแล้วนะครับผมในคลิปนี้ และแม่งก็ไม่มาจริงๆด้วยกูว่าแล้ว รอ rerun ยังไงล่ะโอ้โห แล้วกูถามก่อนเลยว่าเมื่อไหร่มึงจะ rerun 1ปีเหรอหรืออีกกี่เดือน อีกกี่เดือนกูแบบกูจะกลับมาให้กูเปิดฮะ พระเจ้าโอ้ ใช้เพชรอีก 1,300 เพชรเหรอเหลืออีกวันหนึ่ง จะทำโอ้ แม่งเกลือก็เกลือเศร้าก็เศร้า อะไรฟะ เดี๋ยวต้องหาแหล่งใช้เพชรแล้วแม่ง อ่ะมาเรายังมีกิจกรรมยิงปืนนะครับผม ผมก็ไปถึงชั้น30แล้วซึ่งสามารถเลือกตัวละครแสงมืดได้นะครับผมซึ่งสิ่งที่สำคัญก็คือเลือกทอกับโลกิได้ โลกิเนี่ยจะเล่นสายเป็นสาย HP ล้วนๆเลยนะครับผมแต่ผมถามว่าเอาใครดีกว่ากันระหว่างทอกับโลกิ โลกิมันเล่นแบบซับเพื่อนใช่ไหมจะไม่ผิด skill อะ เนี่ย แบบขโมยค่า HP สูงสุดฝั่งตรงข้ามปะ ไม่ใช่ดิใช้ HP ตัวเองโจมตีใส่ศัตรูแล้วก็ลดพลังป้องกันเอ้ยไม่ใช่ลดพลังป้องกันขโมยพลังป้องกันศัตรูมาเป็นของตัวเอง แต่ของทอเนี่ยมันยิงสายฟ้าแบบ เป็นฟิลใช่ไหมเปิดฟิลแล้วแม่งก็ผ่ารัวๆเนี่ย โอเคเอาทอดีกว่า โลกิผมว่าใช้งานยาก มาทอนะครับผม จะได้หรือเปล่าจะได้เร็วหรือเปล่ากูไม่อยากเปลืองของเยอะนะเข้าใจปะ ออกให้เลยดีกว่าออกให้เลยออกให้เลยมา แล้วผมก็รู้สึกแปลกๆนะยิ่งผมไต่ชั้นไปเยอะขึ้นเรื่อยๆแม่งยิ่งออกยากอะคือแบบดวงมันไม่มีแล้วอะ เนี่ยแค่ชั้น30เนี่ยแม่งผมยังยิงไปเยอะเลยเนี่ย แต่ก็ได้แสงมืดฟรีตัวหนึ่งก็ถือว่าโคตรคุ้มอะนะ เอาได้แล้วโอเค
趙雲という。
สวยนะครับผมเอาเว้ย มา เลือกเหมือนเดิมออฟเหลือง ใช้นะครับอันนี้คือของดีที่สุดแล้วเท่าที่ผมดูใน list ของรายการมานะ ออกเร็วๆอย่าใช้เยอะอยากไต่ชั้นเยอะกว่านี้เพราะว่าชั้นเยอะกว่านี้มันจะได้ของดีกว่านี้เยอะเลย มาเร็วๆ โอ้โห และเนี่ยคือของแบบเนี่ยแบบเป็นของเกลือของตีบวกอาวุธของตีรูนเนี่ยแม่ง โอ้โหแล้วบอกแล้วไงว่าชั้นสูงผมไม่มีดวงเรื่องการยิงปืนเลยนะแม่งเลยยิงแบบของเกลือเท่านั้น และแม่งไม่ออกสักทีด้วย ล่อไปครึ่งกระดานแล้วเนี่ยแม่งเลย โอ้โหจะหมดกระดานนะ เฮ้ยถามจริงหมดกระดานเลยเหรอ หมดแน่ เกือบหมดกระดาน โอ้ เนี่ยบอกแล้วว่าผมไต่มาสูงมากแล้วแม่ง ไม่มีดวง ดวงหมดแล้วเมื่อกี้เปิดกาชาไปกูก็เกลืออีกรอรีรันอย่างเดียวแล้วตอนเนี้ย ถ้ารีรันมาก็ ผมเปิดได้3ตัวใช่ไหม160โลเปิดได้3ตัว ถ้ารีรันครั้งหน้ามาผมต้องเก็บเพชรแล้วนะไม่เคย แต่น่าจะตึงอ่ะแบบ จะเก็บทันเหรอวะไม่น่าทันนะ โอเคยังได้อยู่ครึ่งกระดาน ครึ่งกระดาน ล่อกูไปครึ่งกระดานนะฮัลโหล ออกเร็วกว่านี้ไม่ได้เหรอ เดี๋ยววะผิดพลาดแล้ววะ โอ้โห โอ้เรียบร้อยหมดแน่ๆอันเนี้ย ไม่ผ่านชั้นนี้หรอกนะผมว่า น่าจะติดอยู่ชั้นนี้นะครับผม คือผมคิดว่าอีเวนต์เนี่ยผมจะเอาให้ถึงชั้น40อ่ะจะไหวหรือเปล่ายังไม่แน่ใจเลย เอ้าอุ้ยมาว่ะ แต่ก็อาจจะไหวนะชั้น40ถ้านี้ได้เลยในสามฮิตเนี่ย โอเคไม่ได้ก็หมดเรียบร้อยเหลืออัพของนิดนึงหน่อยเอามาอัพดีกว่า อ่ะอัพ speed ยัดไปเลย ตัวละคร speed แม่งทำ damage หลักต้องอัพอยู่แล้ว อ่ะตอนนี้ CP พลังรวมทีมทั้งหมดก็12ล้านเยอะอยู่นะ แต่เสียดายอ่ะแม่งไม่ได้อ่ะ ทำไม มันต้องมาเกลือวะเนี่ย โอกาส 1.5% มันก็น้อยจริงๆแหละแต่แบบอยากได้2ดาวอ่ะคือถ้าเอาจริงๆนะเอาโหดจริงคือ3ดาวนี่คือโคตรโหดคือ3ดาวนี่คือสุดๆแล้ว แต่แบบถ้าทำสุดได้มากกว่านี้ก็คืออยากจะทำอยู่นะ อ่ะแลกเศษเกลือมาเปิดสุ่มอีกนิดนึง อ่ะมาตัวอะไร จูล่งจูล่งอีกแล้วเหรอ ธาตุดิน จูล่ง
軍本部に引きこもっていると。
อ่ะอัพไป
やあ、ごきげん。
ปลดค่าความสัมพันธ์นิดนึงหน่อยอ่ะ ก็12ล้านเหมือนเดิม12ล้าน1แสน โอเคนะครับผม ก็หมดแล้วนะครับกับเปิดกาชาครึ่งปีกับดาเตะมาซามูเนะในครั้งนี้นะครับผมแล้วก็กิจกรรมในครั้งนี้ก็จะอยู่ประมาณอีกกี่วันวะอีก10กว่าวันนะครับผมก็นะ หลังจากนี้หลังจากตู้ดาเตะหายไปนะก็จะมีตัวละครใหม่เข้ามาแทนนะครับผมเป็นตัวละครธาตุแสงเนาะ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมารีวิวหลังจากนี้นะครับว่าเธอเก่งหรือเปล่านะครับผมโอเคนะครับท่านผู้ชมงั้นสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ